ชักขึ้นมาชักมาเดี๋ยวกูไปส่งมาชักมา
ได้ไปนี่
ชักมาดีกว่า
เฮ้ยมึงจะทำมันได้ลงเหรอไอ้แจ็คไอ้เหี้ย
แต่ไว้ใจอะดูดิ
เออมันไว้ใจมึงนะไอ้สัส
ชักมันอยากฆ่าคนรู้มันบอกให้ผมจบโล10 คนนะวันเนี้ย
เอาเหรอ
รู้ดิ
เฮ้ยผมไม่ได้พูด
วันที่เราอยู่ด้วยกันน่ะวันวานยังหวานอยู่อ่ะ
จริง
จำไม่ได้หรอที่เรานั่งกินน้ำแข็งใสกัน4 คนน่ะไอ้เหี้ย
ชักขึ้นมาชักมาเดี๋ยวกูไปส่งมาชักมา
ได้ไปนี่
เนี่ยพี่ฟิบิก
ไปบ้าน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 กลับบ้าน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 กูได้มาแล้วกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านขังมันขังมันขังมัน ขังมันดีกว่า
เฮ้ยมึงจะทำมันได้ลงเหรอไอ้แจ็คไอ้เหี้ย
แต่ไว้ใจอะดูดิ
เออมันไว้ใจมึงนะไอ้สัส
รอตาม
จริง
รอตาม
แล้วมึงยังไงไปรอบ้านเลยไปรอบ้านเลยไปรอแถวบ้านเลยรอแถวบ้านเลย
บอลไอ้บอลตามบอลตาม
อะไรไงมึงยังมีคำตอบให้ปะเนี่ย อยากให้ลุงมาเขาไม่ทำอะไรหรอก
ไม่มึงเป็นหัวด้วยมึงตัดสินใจคนเดียวได้นะไอ้เหี้ย
โอ้ไม่เอาอะผมคนในแก๊งผมคิดมากอะ ผมทำพลาดมาหลายครั้งแล้วอะ
ไม่พลาดหรอก
นะครับ
มึงก็ได้มึงได้พี่ตีไปตั้งคนหนึ่งเหมือนกันนะ แล้วฟูด้วยนะ ช่วยเพื่อนอย่างเก่ง
ได้
พรุ่งนี้ได้ไหมผมต้องคุยกับคนในแก๊งก่อน
กูเข้าไปนี่กูทำไม่เป็นไรนะกูเป็น robot เลยนะรู้ปะเนี่ย
ใช่ มันน่าจะหนีแล้วใครที่อยากนอนก็นอนเลยแล้วพรุ่งนี้เจอกัน
ฟาร์มครับฟาร์มครับ
ถ้าหลังตี 2ตำรวจเนาะช่วยกันขายยาหน่อยนะครับยาอีซี่ตู้
ได้ครับ
หลังที่สองเราหลังที่สองตำรวจน้อย มันไม่มีแล้วตำรวจไม่เริ่มออกกันแล้ว
กูไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดหรอกชัก
อีซี่เหลือประมาณ200-300
เงินเลยละกัน
ตำรวจ38หมอยี่
ขายเวลาขายเลยเวลาขายเลยเวลาป่ะ
ขายเลยก็ได้นะลุมขายก็ได้ลุมขายก็ได้
เวลาตอนนี้
มันจะเกมเยอะ
ไปจุดเดียวกันนะจอดจุดเดียวกัน
ส่งมันบ้านก็ได้แจ็คส่งมันบ้าน
8 คนนะมึงคิดว่ามึงไหวไหมล่ะ
38รวมหมออีกพี่ประมาณ40 กว่า
หมอเหี้ยอะไรขายยาหมอจะกระทืบมึงไม่
เคสเข้าบ้านครับลุงสัญญาเลยพรุ่งนี้ได้คำตอบชัวร์
กูไงก็ได้กูไงก็ได้
ตอนลุงกับมึงเข้าแกงกูไม่เห็นขัดเขาสักอย่างเลยวะ แต่กูไม่เคยขัดเลยนะเว้ย
โอ้ขอปรึกษาคนในแก๊งก่อนได้ไหมพรุ่งนี้ชัวร์แน่นอน
คนมันเคยอยู่ด้วยกันแท้ๆอ่ะ
เอาจริงๆนะพวกกูไม่ได้เกลียดมึงนะ
ถ้ากูเขียนมึงกูบัฟมึงไปละ
ไอ้แจ็คแค่หมั่นคนในแก๊งมึงเฉยๆกันนั่นเอง ไม่เป็นไรเว้ยเราก็ต้องจบคนในแก๊งอ่ะดีจีอ่ะไอ้เหี้ย
ลุง
ชักมันอยากฆ่าคนรู้มันบอกให้ผมจบโล10 คนนะวันเนี้ย
เออเอาเหรอ
เราก็เสนอนี่มารู้ดิ
เฮ้ยผมไม่ได้พูดเนาะ
เอาดีๆมึงอยากจบโลแล้วเหรอ
มันพูดที่ทีซีอ่ะมันพูดที่ทีซีอ่ะ
ผมแค่ลองเชิงเฉยๆลองเชิงเฉยๆอะไร
มึงลืมแล้วดิเหี้ยวันที่กูแบบ ไปเอามึงออกมาจากในนรกอ่ะไอ้เหี้ย
นั่นไง กูว่าละ
มันลืมกันแล้วไงไอ้เหี้ยแล้วกูต้องไป
นั่นไง
ไม่ลืมครับไม่ลืม
สู้กับพวกแบบมึงอยู่ในกระทะไอ้เหี้ยกำลังปีต้นอิ๋วอยู่อ่ะ
ตอนที่เขาด่ามึงซากศพกูไม่เคยด่ามึงเลยนะสักคำว่าซากศพอ่ะไม่เคยมีนะคำออกจากปากอ่ะ
กูสาบ เออไอ้เหี้ย
จริง
กูสาบไปเอามึงลงมาเลยอ่ะไอ้เหี้ย
ตอนที่ พวกดับเบิลเฮดด่ามึงกูไม่เคยด่ามึงสักแอะ
ใช่เหรอดาวเทพดา
เอา รออะไรลุง
ส่งมันเขาหน่วยได้ให้มันจะได้เบิกรถได้
แต่ว่าผมว่ามันก็ใจร้ายอยู่เอาจริงอ่ะ
เออ
ถ้าแบบมันไม่ได้คำตอบมาเนี่ยเราปุ๊บปั๊บเลยไงเราให้เลยอ่ะ
ใช่
เราให้ใจใครเราให้เลยไง
ใช่ มึงขออะไรมาไม่เคยขัดอ่ะ
แต่นี่เขายังลังเล จริง
ธรรมดาเหี้ยแค่กูก็ลังเลแล้ว วันที่เราอยู่ด้วยกันอ่ะวันวานยังหวานอยู่อ่ะ
จริง
จำไม่ได้หรอที่เรานั่งกินน้ำแข็งใสกันสี่คนน่ะไอ้เหี้ย
ตอนที่มันโลกตอนกดยาอยู่อ่ะแล้วพี่ตีเรียกว่าน่ะยังจำได้อยู่ดีเลยอ่ะ แบบว่าไงพี่ อ๋อครับยาอยู่ครับครับยาอยู่ขออันนึงขออันนึงขออันนึง จำมันได้เลยอ่ะ
กูว่าคนในแก๊งมึงไม่ยอมเว้ยมึงเชื่อกูเลยชัก 100%
เออยังไงก็ไม่ยอมยังไงก็ไม่ยอมยังไงก็ไม่ยอม
ใช่ ไป พักได้แล้วมึงอ่ะ
เอาครับลุง
เออ
โอกาส90%ผมรับปากเลยพรุ่งนี้
90% ที่คือไม่ได้เพราะคุยกับแก๊งแล้วว่าไม่ให้
ได้ได้ 90%ผมคุยเอง
เออค่อยว่ากัน กูไม่ซีเรียส
ขอบคุณครับผม
กูไม่ได้ไปหรอกแจ็ค กูดูทรง
น่าจะไม่ได้ไปหรอกเพราะถ้ามันคุยกับแก๊งก็ไม่ได้ไปหรอก
ใช่ใช่ใช่
แต่ถ้ามันตัดสินใจคนเดียวไป
ใช่ได้ไปได้ไป
ให้อยู่แล้วไอ้ชักมันอ่ะไอ้ชักมันยังไงก็ได้อยู่แล้ว
ใช่ใช่
ยิ่งได้พ่อตีไปด้วยนะ
แต่ตีมันจะทำเราได้ลงเหรอ มึงว่าไงวะ
เอาอยู่แล้วเขาหมั่นอยู่แล้วตั้งแต่เรื่องผีผ้าห่มที่เขาไม่เจอกันอ่ะแล้วเขาไปเจออยู่คนเดียว
แต่ถ้ากูไปอยู่แก๊งอื่นกูตีพวกมึงกูทำไม่ได้นะ แต่ตีไปทำได้ลงเหรอ ต้องบัฟมันหนักๆอ่ะถ้าเราอยากให้มันตีเราลงอ่ะ เดี๋ยวกูจัดการเองเลยตีอ่ะกูจะบัฟให้ร้องไห้เลยเหี้ย เดี๋ยวกูเล่นมันเอง อาเธอร์ไม่พูดเชี่ยอะไรไว้สัตว์
ครับ
ไม่พูดเชี่ยอะไรหน่อยมึงกลัวอะไรเนี่ย
ครับไม่เห็นเราคุยกันอยู่
เห็นคุยกันเดียวครับลุง
กูว่าธรรมดาแหละเป็นน่ากลัวหรอกไอ้สัตว์คุยได้ปกติน้อง
ครับ
จะเก่งต่อไปเนี่ย
ผมเกรงใจครับ
ไม่ต้องเกรงใจกันเอง
ครับลุง
คุยกับกูมึงไม่ต้องย่อเข่าก็ได้ย่อทำเหี้ยอะไร ลุมขายยาแล้วเหรอขยันที่หมายเลยเหี้ย
ใช่ครับ ขายยาแล้ว
เฮ้ยมาที่ไปบอกพวกมันดิ ไปลุมบอกให้มันมาจุดเดียวกันดิไอ้เหี้ยแจ็ค
เอ้ยใครขายยาอยู่บ้างใครขายยาอยู่บ้างตอนนี้
มาทุกคนเลยให้มาทุกคนเลย
เอายาในตู้บ้านมาให้หมดเลยเอายาตู้บ้านมาแล้วลุมขายจุดเดียวกันเดี๋ยวมา จะเอาจุดไหนเลือกเลยนะที่บ้านจะเอาจุดไหนเลือกเลย300 ขวดแป๊บเดียวเลยอะถ้ามึงลุมขายจุดเดียวกันอะ
มันบอกมี5,000 ขวดไม่ใช่หรอ
เงินแดงอยู่ในตู้นู้นนี่ครับตู้ไอ้หัวหน้าแก๊งอะ
เออดีจีแม่งทำงานเป็นระบบบั๊กเลยนะไอ้เหี้ย
เราเคยมีอะลุงเหล็ก50,000ในตู้เงี้ยเงินแดง 500,000
ไม่เว้ย
เงินแดง900,000
มันชอบจกกันเองอ่ะกูก็ไม่รู้ใครจกอ่ะของมันหายจริงเว้ยในตู้เราอ่ะ
ไอ้เพื่อนแกทำใจอะ